smartwatch HUAWEI Watch GT 6 Series จุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพแบบครบถ้วนที่ครอบคลุมทุกด้านชีวิตของคุณ ในโลกปัจจุบันที่ทุกคนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพมากขึ้น การใช้เทคโนโลยีเพื่อค้นพบ และเข้าใจร่างกายและจิตใจของตัวเองอย่างแท้จริงกลายเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสุขภาพที่ยั่งยืนและแข็งแรง แต่รู้ไหมว่ามีอุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้น ที่สามารถทำเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือสิ่งที่ HUAWEI Watch GT 6 Series มอบให้คุณ ไม่ใช่แค่ smartwatch ที่สวมใส่แล้วดูเท่แต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่ช่วยดูแลสุขภาพแบบองค์รวมตั้งแต่งานออกกำลังกายสุขภาพหัวใจอารมณ์ และการนอนหลับมันรวบรวมข้อมูลสำคัญเหล่านี้ เพื่อให้คุณดูแลตัวเองได้อย่างเชิงป้องกันและเข้าใจตนเองมากขึ้นกว่าเดิม และนี่คือจุดที่หลายคนพลาดไป การผสานสุขภาพหัวใจและอารมณ์เข้าด้วยกัน ซีรีส์ HUAWEI Watch GT 6 ได้รับการพัฒนามาเพื่อเป็นพันธมิตร ในด้านสุขภาพที่ครบครัน โดยใช้เทคโนโลยี TruSense สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าใหม่ ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวัดสุขภาพอย่างกว้างขวางสำหรับสุขภาพหัวใจนั้นทุกโมเดล สามารถตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายได้ทำให้คุณรู้ว่าหัวใจของคุณเต้นอย่างไร และข้อมูลนี้ยังช่วยเฝ้าระวังสุขภาพได้อีกด้วยหากคุณเป็นมือใหม่ ที่ไม่เข้าใจอัตราการเต้นของหัวใจลองนึกถึงมันเหมือนเครื่องวัดความเร็วของรถยนต์ที่บอกว่าคุณกำลังขับเร็วเกินไปหรือเปล่า มันช่วยให้คุณปรับพฤติกรรมเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้สมาร์ทวอทช์นี้ยังรองรับการวัดระดับออกซิเจนในเลือดหรือที่เรียกว่า SpO ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าอวัยวะต่างๆ ได้รับออกซิเจนเพียงพอหรือไม่ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพทางระบบหายใจ และการติดตามรอบเดือนสำหรับผู้หญิง เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสุขภาพกายด้านสุขภาพจิต และอารมณ์ก็ไม่น้อยหน้าด้วยฟีเจอร์ Emotional Wellbeing ที่พัฒนาให้ตรวจจับและประเมินความเครียดและอารมณ์แบบเรียลไทม์ได้ละเอียดกว่าเดิมจากเดิม ที่มีเพียง 3 หมวดหมู่แต่ตอนนี้มีถึง 12 สภาวะอารมณ์ที่แตกต่างกันมันรวมข้อมูลความเครียดเพื่อให้คำแนะนำด้านอารมณ์ที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น พร้อมหน้าปัดนาฬิกาแบบดอกไม้ที่เปลี่ยนแปลงตามอารมณ์ของคุณทำให้ดูเป็นส่วนตัวและน่าดึงดูดใจ แต่ที่นี่คือจุดที่มันอาจก่อให้เกิดข้อโต้แย้ง จริง ๆ แล้ว เทคโนโลยีสามารถอ่านอารมณ์ของเราได้อย่างแม่นยำหรือไม่ บางคนอาจสงสัยว่ามันเพียงแค่ประมาณการจากข้อมูลชีพจรเท่านั้น และอาจไม่แม่นยำ 100% คุณคิดอย่างไร มันทำให้เราอาศัยเทคโนโลยีมากเกินไปจนลืมฟังความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเองหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ช่วยฝึกหายใจด้วยภาพแอนิเมชันน้องแพนด้าที่น่ารัก ซึ่งนำทางให้คุณผ่อนคลายคืนความสดใส และสร้างสมดุลอารมณ์ที่ดีในแต่ละวันเหมือนมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆที่พร้อมช่วยคุณเสมอ มาดูการนอนหลับที่คุณภาพดีพื้นฐานของทุกสุขภาพ ด้วย TruSleep สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า การนอนหลับที่ดีคือหลักฐานของสุขภาพที่แข็งแรง ดังนั้น HUAWEI Watch GT 6 Series จึงมาพร้อมเทคโนโลยี TruSleep สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่ติดตามคุณภาพการนอนหลับวิเคราะห์รูปแบบการนอน และให้ข้อมูลเพื่อช่วยคุณเข้าใจพฤติกรรมการนอนของตัวเอง จากนั้นนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นลองนึกถึงการใช้ GPS เพื่อวางแผนเส้นทางเดินทาง มันช่วยคุณหลีกเลี่ยงอุปสรรค และไปถึงจุดหมายอย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพอย่างลึกซึ้งได้ง่ายๆผ่าน Health Insight ซีรีส์นี้รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพจากหลายมิติเช่น กิจกรรมออกกำลังกายสุขภาพหัวใจการนอนหลับความเครียดอารมณ์ และค่า SPO ผ่านฟีเจอร์ Health Insight เพื่อประเมินและแสดงคะแนนสุขภาพของคุณทำให้คุณเห็นภาพรวมสุขภาพตัวเองได้ชัดเจนและง่ายดายพร้อมคำแนะนำที่ครอบคลุมเพื่อปรับปรุงสุขภาพให้ดีขึ้นตัวอย่างเช่น หากคะแนนสุขภาพต่ำคุณอาจได้คำแนะนำให้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น หรือนอนหลับให้เพียงพอ เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัวที่คอยวิเคราะห์ข้อมูลให้คุณ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะผ่านแอป HUAWEI Health ข้อมูลทั้งหมดที่วัดได้ตั้งแต่งานออกกำลังกายสุขภาพหัวใจอารมณ์ และการนอนหลับจะถูกนำมาวิเคราะห์อย่างฉลาดผ่านแอป HUAWEI Health ไม่เพียงแต่แสดงข้อมูลแต่ยังช่วยวางแผนการออกกำลังกายและสุขภาพอัจฉริยะทำให้คุณใช้ข้อมูลเหล่านี้ ในการตัดสินใจและเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อดูแลสุขภาพแบบป้องกันอย่างแท้จริง เมื่อซื้อซีรีส์นี้คุณจะได้สิทธิสมาชิก HUAWEI Health Membership ฟรี 3 เดือนเพื่อเข้าถึงฟีเจอร์พิเศษ เช่นแผน Stay Fit ที่ฉลาดและการวิเคราะห์โภชนาการ แต่ค่ะเรื่องนี้มีข้อถกเถียง บางคนอาจคิดว่าการพึ่งแอปพลิเคชัน และอุปกรณ์เหล่านี้ทำให้เราไม่ต้องคิดเองแต่คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ามันเป็นเครื่องมือช่วยเสริมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากกว่า HUAWEI Watch GT 6 Series พร้อมเป็นเพื่อนดูแลสุขภาพของคุณแล้ววันนี้ รุ่น HUAWEI Watch GT 6 Pro 46 มิลลิเมตรราคาเริ่มต้น 1490 บาท เลือกได้สีดำสีน้ำตาลและสีไทเทเนียมรุ่น HUAWEI Watch GT 6 46 มิลลิเมตรราคาเริ่มต้น 6,990 บาท มีสีเขียวและสีดำ และรุ่น HUAWEI Watch GT 6 41 มิลลิเมตรราคาเริ่มต้น 6,990 บาท เลือกได้สีม่วงสีขาวสายหนัง และสีทองมิลนิสโกลพิเศษ ระหว่างวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 รับของสมนาคุณมูลค่ารวมสูงสุด 8,146 บาท เช่น หัวเว่ย FreeBuds 6i สีขาว มูลค่า 4,299 บาท สมาชิกHUAWEI Health 3 เดือนมูลค่า 357 บาท และฟีเจอร์กอล์ฟพรีเมียมมูลค่า 3,490 บาท เฉพาะรุ่นโปร พร้อมประกันภัย Alive Powered by AIA คุ้มครองชีวิตจากการเจ็บป่วย และอุบัติเหตุ 1 ปีสูงสุด 200,000 บาท สั่งซื้อได้แล้วที่ Huawei Experience Store และร้านค้าที่ร่วมรายการทั้งออฟไลน์ และออนไลน์รวม ถึง Huawei Store และร้านค้าอย่างเป็นทางการบน Lazada Shopee และ TikTok Shop ติดตามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทาง Facebook Huawei Mobile TH และดาวน์โหลดแอป My Huawei บน App Gallery สำหรับข้อมูลสินค้าและบริการ ที่มาเบอร์สัน ท้ายที่สุดคุณคิดอย่างไรกับการใช้เทคโนโลยี เพื่อดูแลสุขภาพ มันเป็นก้าวหน้าในเชิงบวก หรืออาจทำให้เราสูญเสียการเชื่อมต่อกับตัวเอง แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย